วันนี้เราจะไปดาไซฟุกันนะคะ โดยการนั่งรถบัสจาก Hakata ไปลงที่สถานีดาไซฟุเลย แล้วก็ตามป้ายรถ Hakata Bus Terminal มาค่ะ
เราต้องหาช่องหมายเลข 11 ให้เจอนะคะ ด้วยหมายเลข 11 อ่ะจะเป็นทั้งไปสนามบินด้วย แล้วก็ไปทั้งดาไซฟุนะคะ ดังนั้นต่อแถวให้ถูกด้วยนะคะ
จากรถบัสมาก็เจออิจิรันราเมงเลยค่ะ ถ้าสมมติใครหิวก็มาแวะกันได้ แล้วก็เราเดินมาทางนี้แล้วขวาก็จะเป็น ศาลเจ้า
พอเลี้ยวขวามาก็จะเจอทางเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินเข้ามามันก็จะเป็นทางยาวๆไปเลยมีของขายมีอะไรนะคะ สามารถมาลองดูกันได้ค่ะ
ก็มาถึงนะคะ Starbucks อันโด่งดัง
ออกแบบโดยคุมะเคนโกะค่ะ เป็นคนเดียวกับที่ออกแบบสนามกีฬาโอลิมปิกโตเกียว 2020 ค่ะ โดยโครงสร้างภายในร้านเนี่ยเขามีไม้สดมากกว่า 2,000 ชิ้นเลยนะคะ ที่ถูกสานไขว้ไปไขว้มาอย่างประณีตค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ เป็นทางยาวๆเข้าไปเช่นเดียวกันค่ะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เราก็มาถึงหน้าศาลเจ้ากันแล้วนะคะ ก็ด้านขวามือค่ะ ก็จะเป็นประชาสัมพันธ์นะ ตรงนี้เขามีแจกใบปลิวนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือที่ติดกันเลยค่ะ มีคนต่อแถวอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นรูปปั้นวัวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อแถวกันนะคะสำหรับรูปปั้นวัวค่ะ จริงๆก็คือเทพเทนจินนั่นเองค่ะ วิธีการนะคะก็คือให้เราลูบตรงหัวของท่านนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยเขาก็เชื่อว่าถ้าสมมติว่าเราเจ็บป่วยตรงไหนไปลูบตรงนั้นนะคะ ในส่วนที่เราเจ็บป่วยก็จะหายดีค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปต่อข้างในเลยนะคะคำแนะนำเมื่อมาถึง 1. ชำระล้างมือ 2. ไหว้ขอพร 3. เขียนแผ่นไม้เอมะ 4. ซื้อเครื่องรางค่ะ
ก็คือของญี่ปุ่นมันจะเป็นเหมือนก่อนเข้าวัดอะก็คือเหมือนแบบให้ชำระล้างแบบ ล้างหน้าล้างมืออะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนเป็นวัฒนธรรมการเข้าวัดของเขา
ก่อนเข้าวัดเราก็แวะถ่ายรูปกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นแผ่นป้ายแล้วก็มาเขียนสิ่งที่เราต้องการลงไปไงเราก็เอามาห้อยอย่าง อันนี้ <laughs> นี่มีของคนไทยมาเขียนด้วยว่าขอให้เฮงๆขายของปังๆธุรกิจราบรื่นสิ่งไม่ดีขอให้ออกไปเนาะ ขายโอมาโมรินะพวกเครื่องรางต่างๆอะค่ะ
ก่อนไปจุดอื่นนะคะ อยากให้ทุกคนแวะมาดูบ่อน้ำนี่นิดนึงค่ะ มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่นะคะ
ทุกคนคงคิดว่าอันนี้คือรูปปั้นใช่ไหม แต่มันคือนกจริงๆค่ะ แต่คือว่ามันไม่ขยับเลย คือมันขยับแบบกระจึ๋งหนึ่ง ประมาณ เนี่ย <laughs> สักพักหนึ่งมันถึงจะกระตุก เขามี คล้ายๆสวนสนุกด้วยนะคะ ธรรมดาค่ะ ก็จะเปิด 10:30 ถึง 4:30 แล้วก็ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 5 โมงตรงค่ะ ที่สนใจก็ สามารถที่จะเข้าไปได้นะคะ ก็ตามทางของเขาไปเลยค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วค่ะที่เรามาเดินชมนะคะ ด้านซ้ายมือค่ะจะเป็นสวนสนุกนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ ซึ่งจัดแสดงเกี่ยวกับพวกประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะ แต่ว่าต้องเสียค่าเข้านะคะ นี้เรา ไม่ได้เข้าไปดูนะคะ ก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนั้นที่ทุกคนเห็นเป็นทางเข้าค่ะ หลังจากซื้อตั๋วเสร็จนะคะ แล้วก็ขึ้นไปตามทางนี้ได้เลยค่ะ ก็ตรงนี้เราแวบมาให้ทุกคนดูสวนสนุกนะคะของที่นี่กันนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีราคาเขียนติดเอาไว้อยู่นะคะ แยกเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เด็ก ในส่วนของกิจกรรมอะค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวเนอะ พาเด็กๆมาได้ค่ะ ซึ่งโบ๊ทดูแล้วราคามันก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลนะคะ ยังไงใครพาเด็กๆมาก็ลองมาเล่นกันดูนะคะ
เดี๋ยวเราจะ มาลองกิน โมจิไส้ถั่วแดงกันนะคะโมจิです。
一応一つ、はい。
はい、一つです。
850円のお返しになります。はい、どうぞ。
はい。
ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。ทุกคนได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวลองกัดดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง อร่อยมากเลย เหมือน คือ ถั่วแดงเขาไม่หวานเลย แล้วก็ ข้างนอกมันเป็นเหมือนเนื้อ โมจิอะค่ะ แต่ว่าเขาทำบางๆนะ ไม่ได้ทำหนามากอะค่ะ เยี่ยมเลยอะ ร้อนๆด้วย เพิ่งทำออกมา